ทำไมพระมหาธรรมกายเจดีย์ของเราเนี่ยจึงต้องเป็นทรงนี้แล้วก็ดูเหมือนอาจารย์บินครับป้าคำตอบตรงนี้เป็นยังไงบ้าง
เอ่อจริงๆแล้วคนพุทธในเมืองไทยเนี่ย ไม่ไม่มีความรู้ในเรื่องนี้เท่าที่ควรนั่นเองนะคะเจดีย์ ปฐมเจดีย์หรือว่าพระธาตุศรีจอมทองนั้นก็เริ่มต้นที่มูลดินค่ะแต่ว่ามันมีการสร้างครอบโดยกษัตริย์พระองค์ต่างๆเนี่ย องค์ไหนมีอำนาจก็สร้างครอบให้สูงขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งต้องต่อยอดนะคะซึ่งต่อไปถ้าป้ามีโอกาสป้าจะอธิบายว่าทำไมก็ถึงต่อยอดกันนะคะ แต่ว่า พอมาตัวเจดีย์ข้างในจริงๆน่ะเป็นเป็นทรงเป็นทรงบาทคว่ำนะคะยังถือเป็นทรงบาทคว่ำอยู่จนกระทั่งอโศก
ครับ
สร้างเจดีย์ค่ะ อโศกสร้างเจดีย์ขึ้นมาเนี่ยถ้าหากว่าพวกเราไปอินเดียเนี่ยนะคะไปทางตอนเหนือเนี่ย เจดีย์จะเห็นสันจิเจดีย์เขาเป็นทรงกลมทรงนี้แหละค่ะที่ป้าเขียนให้ดูเนี่ยนะคะ อโศกเนี่ยเข้าถึงธรรมก่อนพอเข้าถึงธรรมแล้วก็เลยสร้างเจดีย์ขึ้นมาเพื่อระลึกถึงการปฏิบัติธรรมค่ะ แต่ตอนที่พระพุทธองค์สร้างเจดีย์ขึ้นมาให้บอกว่าให้นึกถึงพระพุทธองค์นะคะแต่อโศกสร้างขึ้นเพื่อให้นึกถึงการปฏิบัติธรรมค่ะเพราะฉะนั้นเจดีย์ทรงโดมของของ สันจิเนี่ยจึงไม่ใช่เจดีย์ทรงบาทคว่ำนะคะเป็นทรงโดมซึ่งแทนเขาใช้คำพูดว่าแทนตถาคตคัพภะ นะมันจะดูวิชาการเกินไปนะแทนตถาคตคัพภะตถาคตคัพภะนั้นคือสภาวะธรรม ของพระพุทธองค์ที่อยู่ในท้อง ภาษาที่คนญี่ปุ่นแปลไว้ก็คือพระพุทธเจ้าความเป็นตถาคตที่อยู่ในท้องนะคะเพราะฉะนั้นก็ออกมาเป็นเป็นรูปทรงโดมอันเนี้ยนะคะแต่นี้ เพื่อที่จะให้สร้างทรงโดมเนี้ยให้ล้อกับ ล้อกับ เจดีย์ที่พระพุทธองค์ท่านท่านตรัสไว้ ก็เลยมีฐานทั้งสามฐานนะถ้ากลับไปดูที่รูป เจดีย์ที่อโศกนะคะจะเห็นว่าเป็นทรงกลมแล้วก็มีฐานสามอันนะคะฐานสามอันนี้แทนพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะ สังฆรัตนะอยู่ข้างล่าง ธรรมอยู่ตรงกลางพุทธะอยู่ข้างบนและดวงธรรมซึ่งเป็นสภาวะธรรมของการเข้าถึงธรรมจริงๆนั้นอยู่ตรงกลางค่ะนะคะ อันนี้คือตัวรูปทรงของ ของสันจินะ และต่อมาด้วยอาศัยรูปทรงนี้ก็มามีอีกอีกหลายๆรูปทรงค่ะอีกอีกกี่ประเทศนะคะช่วยช่วยป้าหน่อยมีอยู่ใน
ในอุซเบกิสถาน
ในอุซเบกิสถาน
ฟายัตเทปะ
ที่ชื่อฟายะเทปาไหนเปิดดูสิคะทันไหม หนูเปิดภาพ
เป็นเจดีย์ทรง
ที่เป็นเจดีย์ทรงกลมดินนะลูก ค่ะ ฟายะเทปาค่ะ
อ่าใช่
เจดีย์ทรงนี้อยู่อยู่บนเส้นทางสายไหมนะคะ
ที่อุซ เมืองเทอร์เมส
อยู่ที่เมืองเทอร์เมสรัฐอุซเบกิสถานค่ะ
ประเทศ
นะคะ อันนี้ก็คืออันเดียวกันจะถ่ายตัวยอดมา ตอนหลังเนี่ยป้าเดินทางไปเพื่อทำงานเรื่องเจดีย์เนี่ยป้าถึงได้ทราบว่ามันจริงจริงๆที่ศาสนาพุทธเข้ามาในประเทศเหล่านี้ตั้งเนิ่นนานแล้ว ต่อมาก็จะมีอีกองค์หนึ่งนะคะ
ธรรมจักระ
ธรรมจักรสตูปา อันนี้ที่อินเดีย
นะครับ
นะคะ เห็นไหมคะว่ามันเหมือนเรามากเลยนะคะ ต่างกันตรงยอดนิดๆหน่อยๆ แล้วก็อันนี้เกศริยา
อันนี้
เหมือนมากเลยครับป้า
อันเมื่อกี้นะ
ครับ
เมื่อกี้เหมือนมาก อันนี้เกศริยา เจดีย์เป็นสถูปนะคะแต่พังลงไปได้จากพระเกศาธาตุนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็อีกอันนึงค่ะ อ่า
เรื่อง
อันนี้อันนี้ค่ะ อันนี้ป้าจำชื่อไม่ได้พบพบอยู่ในเส้นทางระหว่างปากีสถานกับอัฟกานิสถานหรือยังไงเนี่ยนะคะ เขาไปเจอตอนที่คนไปเลี้ยงควาย เอาเอาวัวไปเลี้ยงค่ะ แล้วทำขุดไปขุดมาเจอเป็นฐาน ขึ้นไปก็เจอเป็นเจดีย์ทรงกลมค่ะนะคะ เชื่อว่าสร้างขึ้นในสมัยของกุสานะ อันนี้ยังยังไม่ได้ใช้นะคะ ใช้อันถัดไปค่ะ อีกรูปหนึ่งค่ะ ถัดไป
อมอก
อมอก อมอกตรา
อมอกดารา
อันนี้อยู่ที่สวัสดแวลเล่ สวัสดแวลเล่เนี่ยมันเป็นเส้นทางที่ต่อเชื่อมระหว่างอินเดียกับแคชเมียร์ค่ะนะคะ รัฐสวัสดเป็นรัฐที่ศาสนาพุทธรุ่งเรืองมาก เป็นจุด transit เขาเรียกว่า transfer ที่จะข้ามระหว่างภูมิภาคนะคะ อันนี้เป็นจุดบางคนเขาบอกว่าเป็นจุดที่จะก้าวเข้าสู่ทางสายไหมนะคะ สวัสดแวลเล่ค่ะ นะนั้นเจดีย์ทรงกลมเนี่ยจึงไม่ได้เกิดไม่ได้ไม่ได้ประหลาด อย่างที่ชาวพุทธทั้งหมดเข้าใจ ที่แท้เจดีย์ทรงกลมคือเจดีย์ทรงพื้นฐานที่สุดของพระพุทธศาสนาค่ะ